สวัสดีครับ มาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมนั้นจะไปตามตัวเลขของคุณตาฝันแม่นมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ โดยงวดที่แล้วคุณตาฝันแม่นนั้นบอก หกเจ็ด กับ ศูนย์สาม มันเข้าตรงๆเลยนะครับ ไม่ได้กลับเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามารับชมตัวเลขเด็ดๆของคุณตาฝันแม่นในงวดนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณตา <laughs> สวัสดีค่ะคุณตา
อืมเออหวัดดี
มา ค่ะโอ้
โอ้ย
ยงวดวันหนึ่งเนาะหาหกเจ็ดเนาะคุณตาเนาะ
เออ
หาหกเจ็ดเขียนไว้มังเกิงเลยค่ะ วันนี้ฝันแล้วบอกคุณตา
ผันแล้วแต่ว่าจักสิแม่นแม่นตีซอยแหน่
ฝันแล้ว ค่ะฝันว่าจังไหนคุณตา
เออ ฝันว่า อีจวงผู้หนึ่งอีจวงนี่มันขายเลขกันนะ
ค่ะ
มากับผู้ใดบุผู้หนึ่งเอกกันนะ ผู้ยิ่ง
ค่ะ อืม
บาดนี้ แม่หยังล่ะมาหยังล่ะ มาขอกับแก้ว่าท่าน เอามาขอกับแก้ทั้งใดว่าท่าน
อืมค่ะ
เอาสิเอาไปหยังกับแก้ว่าท่านสิไปเอาเลขว่าท่าน
เออ
มาขอสิสิสิเอาไปเอาเลขว่าท่าน
ค่ะ
อ่าก็บ่ปากแล้วตกอะไร อ่า สิไปเอาเลขใช้แล้วท่านก็พอว่าดิ
ค่ะ ค่ะ
อ่า บ้านนี้ลูกสาวเพิ่นเอาให้อีบุญเพิ่นเอาให้เขาไปแล้วตัวหนึ่ง
ค่ะ
อ่า แต่ว่ากับแก่หน่อยดิค่าเสียกอยู่
เออ
อ่าเอาไปตัวหนึ่งแล้ว
ค่ะ
บ้านนี้ยายเนี่ยเพิ่นเอาให้เขาอีกตัวหนึ่งจักมันผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ย
อืม
ชื่ออะไรแต่ว่าอีจวง
ค่ะคุณตา
อืมอีจวงมันขายเลย
ยายเราให้ตัวใหญ่ป่ะคะคุณตา
กับแก่ตัวทอโปรตีนเนี่ยละ
เออน้อยๆซ้ำกัน
อ่าห่วงเป็นตาหักเนี่ยละ
ว้ายเป็นตาหัก
<laughs> พอดีเราเอาไปห้วยว่าซั่นคือเอาไปหลายเถอะแต่ให้เขาไปนั้นเป็นสามโตแล้วนี่ว่าซั่น
อืมค่ะ
ว่าให้ได้
ค่ะ
ให้เขาไปนั้นเป็นสามโตแล้วนี่ว่าซั่น พันเท่านั้นนี่หูมีอารมณ์
อืมฝันมื้อใดนี่คะคุณตา
พันได้สองสามมือแล้ว
สองสามมื้อแล้ววัติค่ะ
เออสามมือแล้ว ถ้าพันสามมือสี่มือแล้วตี
อืม ค่ะ
สี่มือนี่ละ
จ้า
มานี่เรา หูมีอากินเอาพันไปทั่วแต่ที่นี่ว่าแต่ไหม
ค่ะ
กับแก่นี่เป็นอย่างน้อ ว่าท่านดอก
เออกับแก่
<laughs> กับแก่กับ
กอไก่จอจานถึงตัวคุณตา
กับเนี่ย กับเนี่ยมันต้องเป็นเจ็ดว่าใช่ไหม
อืม
นอนตีดินี่
ค่ะ
เอาหน่อยแม่กันนะ กับแก่กับแก่ กับนี่เจ็ด แก่กับเก้า
เออ
ทั้งเก้าทั้งเจ็ดว่าใช่ไหม
ค่ะ
กับกับเจ็ด กับแก่
อืม
กับเก้าพร้อม
ค่ะ
แล้วก็แก่นี่ก็เก้าว่าแต่มันน้ำกอหมดเด้
เออ น้ำก่อหมด
อ่า
ค่ะ
ขันบ่แม่นเก้าเก้า
<laughs>
เจ็ดเก้าว่าซั่นเด้
อืม คุณตาแปลเป็นตัวใดบัดนี้ค่ะ
เจ็ดอืม แปลเป็นเจ็ดเก้า
อ๋อคุณตาแปลเป็นเจ็ดเก้า
อืมแต่ว่าเลขสามตัวอันอันอันตีเป็นสี่ที่ครับ
ค่ะ
ก็สิวางซั่นนี่ ว่าให้ได้ <coughs> ห้วยตั้งแต่ให้เขาไปเนี่ยเป็นสามตัวเลยดิว่าซั่น
ก็นั่นแล้วมีสามบ่
อ่า เออ เห็นว่ามันเป็นสามตัวมันเป็นสามแล้วก็เป็นเลขสามตัวคนตัวมันก็จะเป็นเจ็ดอ่า เก้าสามเจ็ดสามเก้าไปมันสี่เลย
ตัวได้บ่คุณตา เจ็ดเก้าสามเจ็ดสามเก้า
อืมอืม
เจ็ด
อืม
เก้า สาม
อืม
เจ็ดสามเก้า
อืมเจ็ดเป็นเลขสองตัวบาท
จ้ะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเลยเจ็ดสามสามเจ็ด
เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด
อืม
แล้วก็เจ็ดสาม
อืม
สามเจ็ด
ได้ นี่แหละ
อืม
บาทนี้ บาทนี้อันนี้อันนี้อันนี้ฝันฝันอันบางไหนนี่ที่แต่ว่าฝันตองว่าแต่ฝันบางที่นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะจ้ะ
ฝันว่าลูกสาวนี่อีนี่ละ
จ้ะที่อยู่น้ำนี่เนาะ
เก้านี่ละเออมีแต่ผู้เดียวนี่ละ เอาอันทัก
<laughs>
อัน ใบเผา เงาๆทักมาเป็นเปาะเป็นเปาะเป็นเปาะ
ค่ะ
อืมมีหาเปาะ
โอ้อันนี้ต้องหวันมาคุณตา
เออเขาทักสามบันใช่ไหมเขาไปกันใช่ไหม
โอ้ก็จังเปียกผมหันบ่
เออหามาหามันก้านเผา
เออถ้าคือเปียก ค่ะ
เอามาให้พอเอา ว่าสั่นไม่ได้อย่างไร เจ๊อันอันมันกินอันนั่นยาวิตามินว่าสั่น ยาวิตามินจังไงก้านเผาตัวนี้ว่าสั่นดอก
<laughs>
นั่นนั้นเป็นยาวิตามินว่าสั่น มีหาเปาะว่าสั่นื
อ ม
หาเปาะก็หาแปดท่อนแล้วว่าสั่นเดียว
เออ
อ่า
เด้ เอา
ว่ามันมันตองว่าเถอะมันผันมันนึงหันน้อบาทนี่เลขนี่น้อว่าสั่นเดียว
อืมเอามันต้อง
แต่ว่าเฮ็ดไว้หาแปดเด้อ
ห้าแปด
อืม
เอา
หาแปดแปดหารถกลับไว้
กินวิตามินวะเนี่ย
เอ้ยมันเป็นมันเป็นยาวิตามินว่าซั่น อ่าโอ้ยยาวิตามินนี่หยังก้านเผาแหมจังซี่แหม
ค่ะ เปลี่ยนเผาคักๆแล้ววะเนี่ย
อืมมันมีหาเปาะว่าซั่น
อืม
มันเป็นยาวิตามินว่าซั่น
ค่ะ
โอ้ยหูเมียกันก็โอ้ยหาเปาะก็หาแปดท่อนละว่าซั่นเดียว
อืมค่ะ
ว่าพร้อมบาทเลยที่
ในฝันนั่นบอกคะ
เออ ว่าพร้อมบาทแล้วแม่นหูเมียเลยแหม่
เออ
ตั้งว่าย้ายลำไรอยู่บ่เจ้าโอ้ยหาแปดมันมีอยู่ว่าซั่น
<laughs> อืม
มันมีแล้วอยู่กันนวลอยู่อยู่หลักเลขว่าซั่น
อืมโอ้มันมีอยู่หลักเลขบอกคุณตาห้าแปด
เออมันมันมีอยู่ในโลกอยู่
โอ้
อืม
ห้าแปด
อืมจักมันจะแม่นบ่แม่น
เออแต่ว่า
แนวคำฝันเนาะ
จ้าก็เว่าพร้อมมาเลยว่าติคุณตา
อืม อืม
เว่าพร้อมมาว่าห้าบักกับห้าแปดว่าติในความฝันนั่น
อืม หาปอมันวางสิไหมหาปอก็หาแปดทนตัวว่าซั่นเดียว
อืมค่ะ
ว่าพร้อมบาทเลยดิหูเมียพอดีแหม
พร้อมบาเลย จ้า
เออ ตัวก็จะเป็นอย่างที่ฝันก็ตีใส่ตะเลขเลยดิ
อืม
มันเป็นบ้าฝันแล้ว
<laughs>
เจ้าว่าแต่มาย้ายปูไปพุ่น
อืมแตะกอนปูอยู่ทางหลังบ้านนะคุณตา
อืมเห็นบ่เห็นบ่
เห็นแล้วค่ะหนูยงมือหมายเพิ่นอยู่
อ่า โอ้นี่ละตาผัดง่ายเป็นนี่ละ
อืมค่ะ
เอ้า น่าจะมากับไผ มาผู้เดียวบ่ผู้ใดจันย่างไปหันห้างตาบ่ดีดิ ที่มันเด็ก
ลูกสาวค่ะ
ที่มันเด็กเนาะ
ลูกสาว ลูกสาวคุณตาตัน
เด้อ๋อเขาไปเถาท่านแบบนี้สิ
อืมค่ะลูกสาวคุณตาละ
อืม
ค่ะเอา ซ้ำนี่ติคุณตามีตัวเพิ่มตัวใดบ่
ห่วยคนคนเด้อ
จ้าจ้า
มันต้องเบิ่งล็อกตะคนที่ห้ามมิด
จ้า อืม
หกสองเจ็ด
ค่ะ
อืมเราเฮ็ดไว้
โอ้
อืม
เอาเลขตัวนี้มันมาแต่ไสกว่าคุณตา
เลขอันนี้เราเฮ็ดใช้เลขปฏิทินน้ำกับเลขคำฝันน้ำเนี่ย
โอ้
นี่แหละปฏิทินวันที่หนึ่ง
อืม
อืมเนี่ยเรียกว่าวันที่หนึ่งเนี่ยวันศุกร์
ค่ะ มันสุกเด้โอ้มันสิเป็นตัวแบบ
เออ เลขออกมือดับเลย
โอ้มันสิเป็นตัวแบบนั้นเราก็เลยตีตัวเลขให้บอกคุณตา
นี่ละ มันเอ๊ะมันเป็นหกสองเจ็ดนี่
ค่ะอืม
เนี่ย
ค่ะ
เราเราเฮ็ดใส่นี่หกสองเจ็ด
ค่ะ
เราเฮ็ดใส่ไว้ให้เบิ่งด้วยนี่
อ่ะ อันนั้นคุณตาเขียนเองบอกหรือว่าอันคุณ
บ่น้อง
คุณ โอ้น้อง
อืม
เอาเขียนไว้น้องๆกันค่ะที่มันถือ
อืม
โอ้เลขปฏิทินนี่ถือไว้ดิคุณตา
อันนี้เออนี่เลขปฏิทิน
ค่ะ
วันที่หนึ่ง
หกเก้าสองหกเก้าเจ็ดติ
เออหก เออหกหกสองเจ็ดหกเก้าเจ็ดนะ
หกสองเจ็ด
อืม แล้วมันมันเป็นเก้าก็ได้มันเป็นสองก็ได้นะตัวนี้
จ้ะ
นี่
อ๋อมันนี่เลขปฏิทินเนาะค่ะเนาะ
เออมันเคยเข้าอยู่นี่แหละเออ
ค่ะ เลขหกเก้าสอง
โอ้ตาดีเนาะตาผู้สาวนี่
หกเก้าสองหกเก้าเจ็ด
หก หกเก้าสองหกเก้าเจ็ด
หกสองเจ็ด
เออหก สองเจ็ด
จ้ะ
เออแม่น อันนี้เป็นเลขแล้วเห็นเลขสามตัว
โอ้เลขปฏิทิน
อืมเลขปฏิทิน
ค่ะ
บานเลขสองตัวเขาเขามาเอาตั้งแต่นี้แล้วสองเจ็ดเก้าเจ็ด
อืมค่ะ
เออเก้าสองจังสี่แล้ว
เออค่ะคุณตา
เออเนี่ยเนี่ยเอาตาท้ายมัน
ค่ะ
เราเอาเราตัวนี้เป็นหลักซื่อๆนี่ ตัวเลขหกนี่
ค่ะ
นี่จากมันมีหกมาหมดนี่หลักหลักหลักหน่วยนี่นี่
ค่ะ
เออหลักร้อยว่าตัวเลขสามตัว
ค่ะ
เอาเลขเก้าสอง เก้าเจ็ด
สองเจ็ดดิ
สองเจ็ดนี่แหละ
อืม ค่ะคุณตา
เลขสามตัวมันบอกให้เข่าหรอก
ค่ะเอาสองตัวหลังเลยเนาะคุณตาเนาะ
เออเอาสองตัวหลังเลยรถ
จ้า เอาปฏิทินหนิงวันนึงหันเขาว่าคุณตา
เขา
โอ้เขาอยู่บอกคะปฏิทินงวดนึงหัน
เออมันมันมันเข่ามันเข่าตัวเดียว
บ่
เออมันเข่าตัวเดียวเข่าบ่พ่อครู
โอ้เขาว่าพ่อครูเขาตัวเดียว
อืมมันเข่าตัวเดียว
ค่ะ
มันเข่าเลขปัญหาตัวเขียนให้นั่งเอ็ดเบิ้งเด่นเด้สามศูนย์สามน่ะ
ตัวกับเขาห้าหกเจ็ด
เออ มันมันเป็นอัน ศูนย์ เก้าสอง ตอนเลขเก้านั้นเป็นเลขสาม
อ๋ออ๋ออ๋ออันที่โตโต
เออเออ
เบิ่งบ่ออกกันน่ะ
เออ
อืม
มันเข่าอยู่นี่
ค่ะ
เขาปั๊บเนี่ยมันจะเป็นศูนย์แม่นบ้า
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี่
เป็นง้อลงคองลงคองดอก
เก้านั้นเป็นมันเป็นเก้าไทย
โอ้
เออเป็นเก้าไทยท่านเป็นเลขสามบาทเนี่ย
โอ้ค่ะ
เออเออบาทนี้มันตัวตัวนี้มันจะเป็นซี่ เนี่ยมันจะขอดหัวใหญ่ๆซี่มามายักนี้
ค่ะ
ขึ้นมานี้มานี่บาทมันจะความมาจังสี่มันเป็นเลขสองเขาเลยมาตีศูนย์เก้าสองสา
เออ
บาทมันที่จริงมันเป็นศูนย์สามนี่ตัวนี้
ศูนย์สามสามไทย
เออสามไทย
สามไทย
เออมันจะเป็นเก้าไทย <laughs> มันเข่าอยู่โอ้ยเสียดายเลยว่าเขามาอยู่นี่
<laughs> อืม ค่ะ
บ้าหังภาษี
จ้ะ
เออสัตว์ท่านไปซื้อเลข ไปซื้อเลขกันลอตเตอรี่
ค่ะ
ให้ลูกกระซื้อ
ค่ะ
เอาเงินให้มันสองร้อยมันก็ซื้อครับเก้าสองสองเก้าจะได้บาท
ค่ะ ค่ะ
ซื้อสองใบ
ค่ะ
ติวไว้มันยัง <laughs> โอ้ยมันวาสนาคุณเนาะมาแต่แล้วศูนย์สามก็เฮ็ดไว้อยู่ห่างบ่ซื้อ
มันเป็นตัวลงมังงอมังงองเนาะคุณตาเนาะเป็นพันๆน่ะ
เออ เออ อืม
อืมค่ะ
มันแมนอยู่แต่ว่างวดงวดนี้ก็สิ ก็สิได้อยู่ได้เลขปัญหาน่ะ
ปัญหาปัญหาว่าจังไหน
ปัญหาคือเขียนมานิ่งหั่นล่ะ
ใส่เดี๋ยวนี้
เบิ่งไอ้เขียนมานิ่งนั่นยัก
ค่ะ
เออบาทมันสิมานี่นี่
คุณตาเขียนให้หนูอยู่นี่
เออนี่เช่
อืม
นี่
โอ้แม่นแม่นแม่นลักษณะนี่เหรอคุณตา
อ่า มันเป็นจังซี่นี่ มันเลยเป็นสามเขาเหมือนว่าเก้าสามมันมันศูนย์สามตัวนี้หนึ่ง
อืม ศูนย์สามศูนย์สองเนาะคุณตา
เออโอ้ยแต่ว่าศูนย์สองเฮ็ดอยู่
อืมแต่ว่า
ศูนย์สามก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าหางบ่ออกมาซื้อ
เด้
พูนพับเล่งๆอยู่ใต้พุ่นหาใส่ก็บ่เห็น
<laughs> แล้ววันนี้มีปริศนาอันนี้ว่าคุณตา
นี่
ใช่
บ่ทันได้เฮ็ดสิเฮ็ดมื้อแลง
มา
เออมื้อนี้วันพุธนี่แม่นบ่
โอ้ มันนี่วันพุธ
เออเฮ็ดเออเฮ็ดมื้อแลง
ค่ะ เออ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 ปริศนานี่เดี๋ยวเดี๋ยวจงคอยมาเบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับปริศนาคุณตา
เด้อ
มางอมางองสำหรับอ่านบ่ออกดอกเนาะคุณตา
<laughs> แล้วเดี๋ยว
ค่ะ
ก็บ่คิดว่ามันสิออกไปจังซั่นเนาะ
อ่าเห็นแตหาหกเจ็ดพุ่นละเพอเบอร์อยู่
อืม
ไม่ได้ซื้อคือกันนะคุณตา
อืม
วาสนาบ่มี
มันมันอันเลขอันนี้มันเป็นเงินเทวดาเลขเทวดา
แม่นแม่นอยู่ดอกคุณตาโอ้ยบอกจังซั่นก็ถูกเนาะค่ะ
อืม ผู้ใดดวงดีก็จังค่อยเข้าผู้ใด ดวงบ่ดีก็คือแล้วเลย
แม่นแม่นคุณตาบ่ถูก นั่นสิเฮาก็ต้องยอมรับเนาะคุณตาเนาะ
อืม
อ่าคุณตาขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืมได้ เออโอ้ โชคดีเด้อ
ค่ะ
และนี่ก็คือตัวเลขของคุณตาฝันแม่นประจำงวดนี้นะครับ ตัวเลขนั่นก็คือ เจ็ดเก้าสาม เจ็ดสามเก้า เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด ห้าแปด แปดห้า เจ็ดสาม สามเจ็ด และก็เลขปฏิทินนั้นก็คือ หกเก้าสอง และ หกสองเจ็ด และ หกเก้าเจ็ด นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ